ครับก็กราบสวัสดีนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ จะมาบอกวิธีนะครับ เวลาดู YouTube นะครับใน Google Chrome นะครับ แล้วเสียงมันไม่ออกนะครับ เสียงมันไม่ดังนะครับ มีวิธีปรับแบบง่าย ๆนะครับ คือไปที่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ที่เป็นรูปกุญแจอยู่ตรงนี้นะครับ ให้คลิกนะครับ คลิกขวาหรือคลิกซ้ายก็ได้นะครับ แล้วมาที่เสียงนี่นะครับ ที่เสียงที่มันไม่มีเสียงนะครับ คือว่าเราปิดเสียงตรงนี้ไว้นะครับ ให้เราคลิกตรงนี้นะครับ แล้วเปิดคำว่าอนุญาตแค่นั้นนะครับ เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ แค่นี้วิดีโอของเราก็จะมีเสียงนะครับโอเคครับผมก็ขอบคุณนานาทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ มีปัญหาอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกท่านนะครับ รับชมวิดีโอใน YouTube ได้อย่างมีความสุขนะครับ สวัสดีนะครับ